เรามาผัดมะเขือยาวกินกันครับ เริ่มเลยอันดับแรกใส่เกลือลงในน้ำละลายให้เข้ากันดีครับ จากนั้นนำมะเขือยาวมาหั่นผ่าเป็นเหลี่ยมแบบนี้ครับ แล้วก็แช่ในน้ำเกลือไว้จะช่วยให้มะเขือไม่ดำครับ เครื่องผัดเริ่มจากพริกไทยครับ เป็นพริกไทยเม็ด โขลกให้แหลกก่อนครับ จากนั้นตามด้วยพริกจินดาสามเม็ดครับ กระเทียมห้ากลีบครับ โขลกให้แตกเหมือนกันครับ นี่ครับ เราจะได้เครื่องผัดแบบนี้แล้วนะครับ ก็ตักพักเอาไว้ก่อนครับ พอมะเขือแช่มาสักพักนึงแล้วก็ไปให้สะเด็ดน้ำนำลงมาทอดในน้ำมัน วิธีนี้จะทำให้มะเขือไม่เละครับ แล้วก็ไม่ดำด้วยครับ ทอดเสร็จแล้วก็ตักพักเอาไว้ได้เลยครับ นี่ครับจะได้แบบนี้ครับแหนหน้าตาสีสันน่าทาน เริ่มจากน้ำมันสำหรับผัดครับ ใส่ลงไปเอากุ้งลงไปผัดก่อนครับ ผัดแค่พอสุกแล้วตักพักเอาไว้จะช่วยให้กุ้งไม่โอเวอร์คุกครับ แล้วก็หน้าตาน่าทานไม่แข็งไม่เหนียว ผัดเสร็จแล้วก็ตักพักเอาไว้ครับ อย่างที่บอกเลยครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็นำเครื่องผัดครับ ใส่ลงไปเลยครับ ที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่ ผัดจนเหลืองหอมก่อนครับ พอเริ่มเหลืองหอมใส่เนื้อหมูสับลงไป ผัดต่อสักครู่หนึ่งก่อนครับ ให้เนื้อหมูเริ่มสุกครับ พอเนื้อหมูสุกดีแล้วนะครับ ก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไปครับ วันนี้ผมเลือกใช้แบบที่เป็นเม็ดนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำล้างครก ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา ซอสหอยนางรมครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวเล็กน้อยครับ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่มะเขือที่เราทอดไว้เมื่อสักครู่ลงไปเลยครับ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าหั่นเสี้ยวแบบนี้ครับ ซอยเอาไว้ กุ้งที่เราผัดครับ ผัดคลุกเคล้าให้น้ำซอสโดนทุกอย่างเข้ากันดีก่อนครับ จากนั้นโรยใบโหระพาลงไป ใช้ไฟแรงๆครับ ผัดสักครู่ให้ใบโหระพาสุกครับ พอสุกก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูผัดมะเขือยาวหมูสับใส่กุ้ง เมนูนี้หอมอร่อยมากครับ เพื่อนอยากให้เพื่อนๆได้ลองทำกันดูครับผม ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ